คุณชาดา ไทยเศรษฐ์ฮะว่าที่รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยจากพรรคภูมิใจไทยท่านนี้เนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลแกนนำพรรคก้าวไกลออกมาโพสต์ข้อความที่ทำให้หลายคนเนี่ยพานึกไปถึงคุณชาดา
อ่าอ่าอ่า
จริงๆก็ตีความได้หลายท่านเอางี้แล้วกัน
คือไม่ไม่ได้ระบุตัวว่าหมายถึงใคร
เนี่ยโพสต์เนี้ยคือไม่ได้ระบุชื่อแต่คุณอมรัตน์โพสต์ลอยๆว่าใครเห็นสมควรให้มีการตรวจฉี่ว่าที่รัฐมนตรีบางคนก่อนรับตำแหน่งบ้างปรากฏคนก็ไปกดไลค์กดแชร์ไปกระหน่ำคอมเมนต์กันอย่างมากมายบางคนเนี่ยด้วยความเคารพนะฮะก็คอมเมนต์ไปถึงคุณชาดาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏต่อมาครับคุณชาดา ไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยว่าที่รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็บอกว่าเรื่องมันไร้สาระนะผมพร้อมตรวจตรวจกับผมสองคนเลยก็ได้ไม่ต้องตรวจแต่ฉี่นะตรวจเลือดเลยเอ้า
อืม
ผมไม่สนใจเรื่องเหล่านี้แล้วไม่อยากโต้ตอบผมไม่อยากยุ่งกับคุณอมรัตน์เพราะว่าผมไม่อยากเล่นกับพวกชกใต้เข็มขัด โอ้โหตอบโต้เจ็บแสบเหมือนกัน
อ่า ค่ะ
ล่าสุดทีมข่าวของเราวันนี้เนี่ยอยากจะสอบถามคุณชาดาเพิ่มเติมนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธที่จะตอบคำถามแล้วคุณชาดาให้เหตุผลว่าไม่อยากโต้กันไปโต้กันมา
ค่ะ
คืออยากอยากให้จบแต่เพียงเท่านี้ในประเด็นนี้
ก็ก็เห็นด้วยคือในมุมแบบถ้าไปโต้กันเนี่ยไม่เกิดอะไรเอาชี้แจงให้เป็นกิจลักษณะทีเดียวจบดีกว่าเนาะเราอยากเป็นแบบการเมืองรุ่นใหม่การเมืองยุคใหม่ดีกว่านะคะ
อืม ใช่ไหมฮะ เออ เนี่ย แล้วแล้วที่คุณชาดาเนี่ยแกมีอาการแบบคอกระตุกนิดหน่อยเนี่ย
เออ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 
คือแกเคยแจ้งแล้วนะว่าประสบอุบัติเหตุ
ค่ะ อืม
ป่วยแล้วอาการมันก็ยังมีมาจนถึงทุกวันนี้
อันนั้นเป็นเรื่องของทางกายภาพจริงๆนะคะไม่ไม่ได้อันนี้ที่ชี้แจงไงเพราะคนอ่ะอันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่าคุณทำดูเหมือนบุคลิกลักษณะเนี่ยแล้วเกิดการเทียบเคียงเห็นไหม
ใช่ใช่ ใช่ เออ อันเนี้ยเนี่ย เงี้ยเงี้ย
อ่าแล้วคุณอ๊อฟก็เคยสัมภาษณ์คุณชาดาในแฉไงเคยเจอกัน
เงี้ย ใช่แกก็บอกว่าแกป่วยมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนานแล้วแล้วมันยังไม่หายดี
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยอย่างนี้อย่างนี้หน่อย
เออเออนะอ่ะก็เข้าใจได้ทีนี้อ้าวไม่พอก็ต้องไปถามหัวหน้าพรรค
ครับ อืม
ใช่ไหมภูมิใจไทยคุณอนุทินจะว่ายังไงนะคะวันนี้เนี่ยก็มีการไปสอบถามคุณอนุทินนะคะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ในประเด็นเรื่องของคุณสมบัติรัฐมนตรีของภูมิใจไทยแต่วันนี้ตอนเดินเข้ามาเนี่ยคุณอนุทินเองก็ยังหันมายิ้มให้สื่อยังมีโบกมือนะว่าไม่ให้สัมภาษณ์อ่าแต่ว่าเนี่ยมียิ้มให้นะคะแต่ไม่อยากพูดเยอะ
ฮะ เออ เออ
ทีนี้มันมีจังหวะนี่
นี่ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
เป็นภาพที่ขออนุญาตคุณอนุทินนะเดี๋ยวคุณอนุทินจะงอนไหมเนี่ยออกไปหลายสื่อมากภาพเนี้ยรู้ไหมทำไม
นี่ ภาพภาพนี้เลยนะ
ภาพนี้ภาพนี้
หน้าอย่างนี้เลยนะ
นี่แหละ
เออ
อ่ะทำไมรู้ไหมเพราะนักข่าวไปถามว่าเรื่องที่คุณชาดาถูกคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ร้องเรียนเรื่องการเสียภาษีคุณเรืองไกรเนี่ยคือสมาชิกพลังประชารัฐถูกไหม
อ่าใช่ ครับ
มาร้องเรียนเรื่องการเสียภาษี คุณอนุทินเลยเบะปากแบบเมื่อกี้
อ๋อ
และบอกว่าเขามีการตรวจสอบคุณสมบัติอยู่
อ่า
ขออนุญาตคุณอนุทินนะคะขอดูภาพช่วงนี้อีกทีค่ะ
คือคุณชาดาโดนร้องเรียนด้วยค่ะ จากพี่
คุณเรืองไกรร้องเรียนเรื่องเสียภาษีอะครับ พี่หนูครับ
ที่อย่างนี้จะยังไงดีบ้างคะ เราจะดำเนินการ
เขาเขาวิจารณ์หน้าตาคอรมอเราของพรรคเรานิดนึงอะครับพี่หนู
หลายคน
เขามีการตรวจสอบคุณสมบัติอยู่ ครับ
เจี๊ยบอมรัตน์ใช้คำแรงมากต้องตรวจฉี่เลยอย่างเงี้ย
ตัวฉี่ มือมือ นิดนึงแล้วพี่หนู No comment ดูคอมเมนต์ครับ
อ่า no comment น่ะ
นิดนึงนะพี่หนูนะนิดนึงนะ no comment นะอ้าวแกก็ยังไม่แสดงความเห็นคืออันนั้นน่ะแกก็เข้าใจนะคะให้ตรวจสอบตามขั้นตอนอยู่แล้ว
no comment ฮะ
อ้าวทีนี้เมื่อถามว่าแล้วจะไปอำลาตำแหน่งกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือไม่
ครับ
คุณอนุทินบอกว่ายังไม่ได้รับการโปรดเกล้าเลยต้องรอให้มีการโปรดเกล้าลงมาก่อนแล้วก็ส่วนว่าพร้อมทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยหรือไม่เนี่ยคุณอนุทินบอกว่าแล้วแต่นายเศรษฐาทวีสินว่าจะแต่งตั้งไปอยู่ที่ไหนแต่ไม่ว่าจะอยู่กระทรวงไหนก็พร้อมทำทุกอย่างให้กับประชาชนทุกคนคือวันนี้คุณอนุทินก็โดนถามเกี่ยวกับเรื่องเอ้ยประสบการณ์ของบรรดาว่าที่รัฐมนตรีจากภูมิใจไทยด้วยว่ามีประสบการณ์ไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณอนุทินเลยย้อนกลับมาแล้วผมเคยเป็นหมอเหรอ
อืม อืม ครับ อืม
คือแกยังเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขแล้วฝ่าช่วงโควิด
สาธารณสุขใช่ไหม
สิบเก้า มาด้วยถูกไหมแกแกเคยมีประสบการณ์เป็นหมอเหรอ
อ่า อ่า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 
ก็เป็นหมอหนูอยู่ช่วงนึงแหละคุณอนุทินน่ะถูกไหมล่ะอ่า
ครับเอออ่ะมทหนึ่งนะ
อ่านะ หมอทหนึ่งแล้วคันนี้ย้ายแล้วค่ะ
ว่าที่ว่าที่นะฮะ
ว่าที่ค่ะ
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.